Dress to Impress อัปเดตใหม่มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นห้องแต่งตัวรันเวย์ล็อบบี้และแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าอัปเดตครั้งนี้เขาจะมีโค้ดชุดมาใหม่พร้อมกับไอเทมใหม่ต่างๆ มากมาย รวมไปถึงระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้เล่นและยังเป็นลูกเล่นของเกมนี้อีกด้วย เอาละค่ะ ไม่เสียเวลาชักแม่น้ำทั้ง ห้า แล้วดีกว่า เดี๋ยวพี่เฟิร์นพาไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้าง <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ฉันด้วยนะแก เริ่มเข้าเกมมานะคะ กวาดตาดูคร่าวๆเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มขึ้น สาม ปุ่มเนาะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะคะ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มกล้องนะคะ ก็คือเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยเนาะ จริงๆก็น่าจะเคยมีคนใช้โหมดนี้อยู่แล้วแหละ แต่เขาเหมือนเพิ่มมาเพื่อให้เราหาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่สองเนาะเป็นการปรับแสงกลางวันกลางคืนใน map นะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ Halloween นั่นเอง อันที่สามนะคะก็จะเป็นการปรับเซิร์ฟเวอร์เนาะ เราสามารถแบบคลิกเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการเข้าร่วมได้แล้วจากตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปเดินชนเสากันแล้วนะ อันต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้เนาะ ท่า pose นะคะ มีท่า pose มาใหม่ ห้า แพ็คด้วยกันเนาะ เท่าที่เห็นนะคะ เป็น Halloween หนึ่งอัน เป็นของ troll อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ของ fairy หนึ่งอันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นท่า pose แบบท่า pose มือหนึ่งอันเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นท่าเต้นนะคะ ถ้าพี่เฟิร์นแปลไม่ผิดนะ น่ารักมากเลยราคาแบบย่อมเยาด้วย กดได้เลยนะทุกคนถ้าแบงค์จะปูพอ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ในห้องแต่งตัวกันแล้วนะคะ จุดที่พี่เฟิร์นยืนอยู่นี้จะเป็นจุดในห้อง วี ไอ พี ค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันนะคะ เขาจะมีห้องลองเสื้อผ้าเนาะมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ด้านหลังสุด แล้วเขาจะเอาที่แต่งหน้ากับที่ทำผมไปไว้ที่เดียวกันตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องเดินแยกกันเนาะ แล้วก็จุดเดิมฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เคยเอาไว้ทำผม ก็จะเป็นบูธของชุด Halloween ที่มาใหม่นั่นเอง ตรงนี้มีไม้กวาดด้วยนะ ขี่ให้ดู แอบขี่ให้ดู นี่ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลยของห้อง วี ไอ พี นะ จริงๆมีของที่มาใหม่เยอะแยะเลยนะคะ แต่เดี๋ยวขอสุ่มใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นกันก่อน เริ่มต้นเลยนะคะ ตรงนี้เนาะจะเป็นซุ้มบูธนะคะ ขอเรียกว่าบูธแล้วกันเนาะ บูธชุด Halloween สามารถมาเลือกแต่งได้นะคะ ก็ให้เข้ากับบรรยากาศ Halloween นั่นเองเนาะ ถัดมาตรงนี้เราจะสังเกตได้นะคะว่าป้ายเข้าห้องเซิร์ฟต่างๆหายไปแล้วเนาะ เพราะเขาเปลี่ยนไปเป็นปุ่มด้านบนซ้ายบนแล้ว แล้วก็ตรงถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นนี่ที่เปลี่ยนสีผิวนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับที่เดิมที่เคยอยู่เนาะ แล้วก็มีป้ายบอกแล้วนะคะว่า skin tone นะมาเปลี่ยนตรงนี้นะจ๊ะ เผื่อใครหาไม่เจออีกจ้า ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นด้านนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ นี่ เป็นบูธลองเสื้อผ้านะคะ เราสามารถ save ชุดจากบูธลองเสื้อผ้าตรงนี้ได้ด้วยนะ เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ใช้โอกาสหน้าได้เนาะ และสำหรับใครที่กำลังสงสัยงงๆว่าชุดที่ฉันใช้แบงค์ชมพูใช้ Robux หรือว่าใช้การใส่โค้ดเพื่อให้ได้มาเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะคะ ให้ทุกคนนะคะทำการเข้าใช้งานบูธลองเสื้อผ้าอันนี้ได้เลยเนาะ แล้วเขาจะมี pop-up ขึ้นมาทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ นี่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ชุดพวกนั้นนะคะจะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวขออธิบายอันแรกก่อนเลย แถบแรกนะคะจะเป็นการแยกเฉพาะชุดที่ใช้แบงค์ชมพูซื้อมาจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนแถบที่สองรูปกระเป๋าตรงนี้จะเป็นของที่เราใช้ Robux ซื้อมานั่นเองนะคะ ส่วนอันที่สามตรงนี้จะเป็นการรวมทุกหมวดเลย มาอยู่ตรงนี้จะขึ้นหมดเลยใช้ Robux ใช้เงินชมพูซื้อ หรือว่าจะเป็นการเติมโค้ดก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเนาะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ อันที่สี่เนาะ เป็นกระเป๋าสีชมพูตรงนี้ก็คือเป็นโค้ดต่างๆที่เราเคยเติมมาก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่ามันย้ายและมันมาอยู่ตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ อันนี้พี่เฟิร์นคิดว่าน่าจะเป็นรางวัลที่เราได้รับจากการทำอีเวนต์ต่างๆ คิดว่ามันน่าจะมาโผล่ที่ตรงนี้ แต่คือพี่เฟิร์นยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็เลยไม่ขึ้นอะไรนะคะ ก็เผื่อใครสงสัยเนาะบอกกันไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะ และสำหรับใครที่อยาก save ชุดเดิมไว้ใช้ต่อนะคะ ให้ทุกคนมากดตรงปุ่มตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ข้างบนรูปหมวกสีเหลืองๆ กดลงไปนะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวกเนาะให้เรากดเข้าไปนะคะ มันจะเป็นการ save ชุด เราก็ใส่ชื่อไป สมมติพี่จะตั้งชื่อว่าชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง อ้าว ใส่ไม่ได้ โอเค แล้วก็กด save ตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะ test ให้ดูโดยการถอดทุกอันออกนะคะ อ่ะ สมมติว่าพี่เฟิร์นถอดทุกอันออกหมดแล้ว แล้วพี่เฟิร์นมาคลิกตรงนี้ชุดที่หนึ่ง นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป กดอันนี้เลย เห็นไหม ชุดเมื่อกี้ก็จะกลับมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นมากขึ้นเนาะ เผื่อแบบ ฉันแต่งจนงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาอันนั้นมาผสมกับอันนี้ แล้วฉันจะต้องจำอีกหลายทีมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเรานั่นเองเนาะ ในส่วนของ preset หน้านะคะ เขามีมาทั้งหมดรวมทั้งของชายและหญิงเนี่ย ยี่สิบสี่ หน้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใครที่เป็น Custom Makeup ได้นะคะ ก็มีของเล่นมาใหม่ให้เล่นเพิ่มอีก แปดสิบห้า ชิ้นด้วยกันนะ เยอะมากเลยอะทุกคน ในส่วนของทรงผมนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ผมด้านหน้าเนาะ เขามีมาเพิ่มทั้งหมดเลยนะ สามสิบเก้า อันด้วยกัน เยอะมากเลยนะทุกคนดูดิ แล้วก็บางทรงอะสามารถปรับแอนิเมชันให้มันแบบพลิ้วไหวไปตามลมได้ด้วยนะ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น เห็นไหมเห็นไหมว้าว และข่าวดีสำหรับคนที่ชอบแต่งเป็นหุ่นผู้ชายนะคะ เขาได้มีการปรับให้ทรงผมของผู้หญิงเนี่ยสามารถใส่กับหุ่นผู้ชายได้แล้วนะ ตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นต้น หรือเธอจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ นี่ อ่ะผสมกันก็ยังได้เห็นไหมหรือว่าจะอยากใส่ทรงผมผู้ชายเขาก็มีมาให้เพิ่มนะคะ จะเป็นท่านเขาคนนี้ก็ได้เนาะ หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้เห็นไหม เขาปรับมาให้หลากหลายมากขึ้นแล้วนะและเราจะไม่พูดถึงโค้ดชุดที่มาใหม่ไม่ได้เลยเนาะไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเป็นอะไร นี่ แอบน่ารักอะ่ะเรามาลองใส่ชุดกันดีกว่า สวยนะเนี่ยแก ในส่วนของ game pass ที่มีมาเพิ่มนะคะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้เนาะ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มจำนวน Max Limit ในการใส่เสื้อผ้านะคะ จาก สิบแปด เป็น ยี่สิบสี่ ก็คือเพิ่มมา หก อันนั่นเองเนาะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนเงินที่เราได้รับตอนหนึ่งรอบนั่นเองเนาะ ก็เป็นการคูณสองไปจากรอบนั้นๆนะคะ แล้วสามารถส่ง game pass พวกนี้นะคะ เป็นของขวัญให้เพื่อนๆได้แล้วทุกชิ้นนะจ๊ะ และสำหรับโหมดจับเวลานะคะ ด้านบนตรงนี้เนาะเราสามารถใช้ Robux นะ ซื้อเวลาเพิ่มได้อีก หกสิบ วินาทีด้วยนะนี่ ตรงนี้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย